ของไข้หวัดนกกันที่จังหวัดยะลาค่ะ ปศุสัตว์ยะลานะคะได้คุมเข้มเฝ้าระวังไข้หวัดนกขอความร่วมมือประชาชนพบเห็นสัตว์ปีกตายผิดปกตินะคะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ หลังมีกระแสข่าวนะคะพบการระบาดของโรคไข้หวัดนกในประเทศเพื่อนบ้านอธิบดีกรมปศุสัตว์จึงมีหนังสือสั่งการให้ปศุสัตว์จังหวัดทั่วประเทศเตรียมความพร้อมป้องกันเฝ้าระวังโรคดังกล่าวอย่างเข้มงวดถึงแม้ว่าประเทศไทยจะยังไม่พบการระบาดของโรคมานานกว่า 14 ปีแล้วก็ตามนายอรรถพลแสนพันธาปศุสัตว์จังหวัดยะลาเปิดเผยว่าสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยะลาได้ดำเนินการเฝ้าระวังโรคมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกรณีที่มีสัตว์ปีกป่วยตายในพื้นที่ก็จะให้เก็บตัวอย่างไปตรวจในห้องปฏิบัติการพร้อมกับสนับสนุนน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณที่เกิดโรคในฟาร์มและแนะนำเกษตรกรจัดฟาร์มให้ได้มาตรฐานมีการป้องกันโรค
นอกจากนี้ครับยังเก็บตัวอย่างในไก่พื้นเมืองไก่ชน 2 ครั้งต่อปี เพื่อสำรวจว่ายังมีเชื้อไข้หวัดนกติดค้างในพื้นที่หรือไม่ รวมทั้งเก็บตัวอย่างจากนกธรรมชาติ โดยร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติในการสำรวจ และนำมูลนกซากนกเข้าห้องปฏิบัติการอยู่เสมอนะครับสำหรับการควบคุมโรคแนะนำให้ฟาร์มเลี้ยงทำความสะอาดฆ่าเชื้อภายในฟาร์มตามมาตรฐาน พักล้างอย่างน้อย 14 วัน เพื่อให้แน่ใจว่าปลอดเชื้อ และมีการตรวจสอบใบรับรอง ส่วนการเคลื่อนย้ายสัตว์ออกนอกพื้นที่ จะมีการส่งเชื้อตรวจก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดเชื้อแล้ว จึงจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะอยากฝากให้ประชาชนตระหนักถึงภัยของโรคไข้หวัดนกในสัตว์ปีกหากพบเห็นนะคะสัตว์ปีกตายผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อช่วยการดูแลเฝ้าระวังไม่ให้มีการระบาดในพื้นที่ค่ะ
ติดตามภารกิจของ